นี่นะสาวคิวดีขึ้นเลยเนี่ย นะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห
โทษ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 
ลงไป2ลูกเลยเปล่า โอ้โหกูแพ้แน่เลยท่านนี้ โอ้โหเอาก็3ลูกแล้วครับ ยิงไป5แต้มแล้ว เมื่อกี้ดูอยู่นะสาวคิวดีหน่อย ไม่เห็นสาวเลย แต่เขาดูกัน2คนเนี่ย ทำไมท่า <laughs> เสือโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ โอ้โหฟุกว่ะ ต่อยแล้ว จดขาวกันดิ ขาวจดขาวก่อน กันเข้าหลังเขียวไว้นะ ไอ้เหี้ยลงเฉยเลยครับ แย่แล้วบิว
ลงเสร็จผมนะรู้นะ
อุ้ยลงว่ะ <laughs> ไม่ลงเสร็จเลยนะเนี่ย7แต้ม
เฉียด
อุ้ย เฮ้ย7แต้มเป็น12ครับ ลืมแล้วให้มันเหมือน professional หน่อยคางอ่ะ คางเห็นไหมคางติดเมื่อกี้ลงไปแล้วไอ้บิวเอ้ย คางยังไม่ติดเลย โอ้โหแรงเกินว่ะ
แพ้อีกแล้ว บิวจะชนะไม่โดนปล้น โอ้ยบิว บิว โอ้โหบิว
เสียใจด้วย
บิวจะชนะโดนปล้น
ลูกเขียวหน้าลงเห็นไหม
บิวจะชนะโดนปล้น